เนาะทำมา
มาแล้ว
สวัสดีครับ
อ้าวใครเชิญอ่ะทำไมมาเล็กได้อ่ะ
มนเทียนมึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมต้องมาขึ้น
เปลี่ยนเสื้อ
ยังไม่ได้กดเลย
มนเทียนมาอยู่ฝั่งพี่
ทำไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง
ไอ้มึงสลับมา
แป๊บนึงเอาให้ใครอยู่ทีมใคร
มาอยู่ทีมกูให้มันอยู่ทีมกู
เอากูก็แพ้อ่ะเออเอา
เอาสักทีดิสักทีดิ
เฮ้ย ในบัญชีผมน่าจะเหลือประมาณไม่กี่ร้อย
กูเชื่ออยู่
แล้วไม่เราบอลส่งของขวัญแสนกว่า
Universe ก็ 50,000 ใน 50,000 TikTok อ่ะ
แล้วแพง
Universe 3-4 รอบ
แล้วแพงมาก โอ้ 70%เลย
สวัสดีครับอันนี้คือเราอยู่สีแดงเราอยู่ด้วยกันเหรอพี่เนม
บอสต้องใส่พื้นหลังข้างหลังหรือเปล่า
Yes sir
อุ้ย sorry ปั๊บปั๊บ
โหขอลำไยทำไมขึ้นเร็วจังวะ
ทุกคน
ทำไมของลำไยขึ้นไวจังวะ 1,300
ทีมเราเต้
เฮ้ยเราเปย์ให้ตัวเองได้ป่ะพี่เนม
ไม่ได้ดิเฮีย มีเครื่องหนึ่งปะล่ะ
สวัสดีน้องบอสครับ
เอาละครับใครที่อยากจะ
เออ
ฝาก นะครับฝากนะครับเดี๋ยวผม
ก็มันบ่ทัน
ครับ ทำไมของผมเป็นสีนี้อ่ะ
ว่าใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่าไปปัดฟิลเตอร์หรือเปล่า
ไม่เคยขึ้นเลยหรือเปล่า
เอาเหรอ จริงเหรอ
เอา กูจิรู้ป่ะนี่
ทำไมมันเป็นสีแดงวะ
ไม่มึงกดฟิลเตอร์หรือเปล่ามึงเอา
ปัดฟิลเตอร์อะ
มึงปัดขวาดิ
เดี๋ยวผมกดฟิลเตอร์
หมายถึงแบบปัดขวาเงี้ย
แก๊งเราต้องไม่แพ้นะครับ
ปัดขวาเงี้ย
พวกเราด้วยนะครับ JR ลำไยครับ ตามเสื้อเลยครับ
โอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยขอชนะพี่ไอ้บ้างดิ
คุยจริงกับใคร
เนม เราอยู่ทีมกันใช่ไหม
ทุกคนช่วยด้วย
อยู่กับลำไยนี่แดงแดงเนี่ย
เอาเหรอ
เดี๋ยวหมดรอบนี้เราจะไปทำงานกันแล้วนะคะ
ใช่จบแล้วที่ไปทำงานแล้วนะครับทุกคน
ไอ้ได้อุกกาบาต
ว่างว่างมาได้นะครับแอดการ์ดนะครับทุกคนวันนี้
โอเค
เอามึงไปแอดการ์ดเหรอ
แอส
โอ้ขายงานโว้ย
ครับผม
ไม่ขับ 25 ค่ะ
วันนี้งานแอดการ์ด
มาขับ 25 ครับ
นะครับ
คืนนี้ขับ 25 ครับ
ขับ 25 คืนนี้ค่ะ
แอดการ์ดนะครับบอสนะครับบอส
ลำไยถ้าอยากไปดูผู้ชายก็ไปดูงานแอสการ์ดคุณบอสนะครับ
แอดการ์ดนะครับมากับแดนเซอร์ โซบีโซเบมโซโล่นะครับมันแดงอย่างเงี้ยวะ
ไม่แล้วอีกคนใครอ่ะ
มันทำไมมันแดงวะ
ขอบคุณสำหรับ
ปัด ไอ้เปลี่ยนไอ้เนี่ย
ไอ้บอสม
ปั่นแล้วพี่
ึงหาคนมากดคะแนนให้เราดิเนี่ย
อุ้ยมีคนส่งให้เนมแล้ว
ไอ้
พี่ปุ่มเหรอพี่
น่ารัก
ไม่
ปุ่มแน่เลย
มึงเชื่อไหมกูว่า
ไม่น่า
พี่ปุยไปไหนอ่ะ
กูปุยหมดบัญชีแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
แข่ง4 รอบมึงคิดดูหมดไปเท่าไหร่อ่ะ
พี่กี้ช่วยด้วยพี่กี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่บีมใช่ไหมพี่บีมกับ
ด้
เอามาแล้ว
พี่โบค่ะ
อมบอสต้องมาได้แล้วนะแม่ปลา
ขอบคุณมาก
ให้แม่ให้ลูกชนะเขาบ้างแม่
ครับช่วยด้วยครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ
ถ้าชนะนะพี่ปาเดี๋ยวผมไปซื้อทองให้หลานเลยมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ
ไม่แล้วพี่ปาอยู่
อุ้ยได้อุกกาบาตแล้วเจ
พี่เอนนี่ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณจักรวาล
พี่ปา
โอ้โหเดี๋ยวนะ
ผมยังไม่ได้รับขวัญหลานเลย
แล้วฝั่งนู้นกระโดดไป 10,000ได้ไงอ่ะ
ถ้าผ
ใครอ่ะพี่นี่
โกงปะเนี่ย
มชนะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ผมซื้อทองให้หลาน
ไม่ฝนตกอ่ะอ๋อ
ฝากนะครับ JR ลำไยนะครับ JR ลำไย
ไอ้เหี้ยไอ้ดีแม่งขายแต่เสื้อไอ้สัตว์
ดีเจไม่โคตรคุ้มอ่ะ2 นาทีนะคะทุกคน
ครับผม
กระสวยจะออกแล้วครับต่อไปฝากเสื้อที่กระสวยนะ
สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ
พี่หนูนาพี่บุ๊กไปไหนเนี่ยพี่หนูนาพี่บุ๊กพี่ทีน่าเนี่ย
ผมอยากเปลี่ยนจังเลย
แบ๊ว
ขอบคุณ
ครับใครที่ จะเปย์ผมแต่ว่าไปอยู่ใน TikTok คุณช่องคุณลำไยนะครับก็
ออกมาเดี๋ยวนี้
โปรดย้ายมาที่เมืองของฉันนะครับ
มันกดได้มันกดได้มันกดจิ้มได้
อ๋อเหรอมันกดจิ้ม
มันกดจิ้มช่องอ่ะ
อ๋อ มาคุยกับผมก่อน
คุย
โอ้
ฝากคุยกับพีพีแป๊บนึงนะครับผมเปลี่ยนเกง
เฮ้ยพี่เข้าไปอีก account นึงผมรีบเติม Universe ให้หน่อย
ต้องมีหลาย account จัง
ผมพูดเล่นครับ
บอกคุยเอ้ย
เหลืออีก1 นาที
พี่ขึ้นกี่โมงครับ
ผมมีเสือกองไม่
ขอบคุณครับ
พี่โชว์งานกี่โมง
นี่จะขึ้นแล้วเนี่ย อีกประมาณ
ขึ้น45ใช่ปะ
30ไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจว่า45หรือ
งานเดียวกันไหมเนี่ย
45
ทุกคนทำไมมันห่างกันเป็นหมื่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวชี้ซ้ายนะครับ
นะครับเนี่ย
บอสมึงไปแล้วเหรอมึงขึ้นกี่โมง
เฮ้ยผมเซ็งอะทำไมมันเป็นสีแดงอะผมไม่เข้าใจอะ
ไอ้บอสมึงขึ้นกี่โมง
ไม่ก็บอกว่าให้ไปกดปิดฟิลเตอร์ไงมันเป็นฟิลเตอร์แบบ
ปากมันในนี่
มันฟิลเตอร์ปัดอ่ะ
ผมลองทำแล้วครับมันไม่ได้
แล้วสีแดงกูบ่เข้าใจ
ผมขัดใจหน้าตัวเองมากเลยอะผมจะโปรโมทเนี่ยนะครับน้องบอสนะครับ
คือต รงปรับปรุงอ่ะตรงปรับปรุงกดเข้าปรับปรุง
แอสการ์ดนะครับตอน 2:00นะครับเชิญเข้ามาได้นะครับ
ไม่ บอสแล้ว
ฟังปะเนี่ย
มึงทำยังไงทำไมมึงเอารูปตัวเองขึ้นไปข้างหลังได้
อ๋อมันสามารถเปิดเป็น green screen ได้ครับ
อ๋อ
อีก20 วิ
เอาละครับคนอีก 8,000 ผมขออีก 8,000 ชนะ
ขอบคุณครับ
ผมขออีก 9,000 ครับทุกคน
ลำไยได้ไหมครับ พี่ทีน่าพี่บุ๊ก ผมขอสักหนึ่งคุณอยู่อเมริกาผมขอมาสักหนึ่ง
ครับขอบคุณครับพี่จี พี่จีสิงโตสิงโต
ไอ้เหี้ย 50,000
อุ้ย
ขอบคุณครับ
ใครมันส่งวะเนี่ย
อุ้ย ไม่เป็นสิงโตให้พี่เจอ่ะ
โอ้โห
ไอ้ชิบหาย
ขอบคุณครับพี่จี
บอสแม่ง
เป๊ะเกิน
ตอนสัตว์จริงนะผมได้เจอสิงโต
บอส
พี่หวายพี่หวายเอาอีกเครื่องมาพี่หวายเอาโทรศัพท์พี่หวาย
แม่ง
จบแล้ว
มาเดี๋ยวผมเติมให้
เอารอบแห่งชัยชนะ
เดี๋ยวพี่หวาย
โอ้โห
ไปต่อเขาต่อเวลาให้เนาะ
ไม่รอบแห่งชัยชนะขึ้นหมดแล้วนะ ไม่ครับมันไม่ได้ต่อไปไฟมันก็ไม่ได้ไอ้นี่เพิ่มนะ
เอาเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
มันจบแล้วมันจบแล้ว
แล้วมันนับเวลาทำไมอ่ะ
มันแค่เป็นนับถอยหลังครับไม่มีอะไรไม่มันแค่นับถอยหลังครับ
ทำไมอ่ะ แต่ว่าเวลาแต่ว่าตรงนี้มันยังรันอยู่นะข้างบนอ่ะ
ไปมันก็ คือมันมีไอ้นี่รันแต่ว่าเลขมันไม่ขึ้นครับ
บ้านเรา
หรอไหนลองส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเราส่งก่อนเลยนะ
เดี๋ยวพี่ไหวซีซาย ลองเอาก่อน
ไปแล้วนะครับทุกคน
ไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้
เจอทำงานนะครับพี่
โหจะไปแซมแรมแล้ว
กันนะครับ
เจอกันนะ
คุณลำไย
ครับขอบ
เขาบอกว่า
บาย
3:45
สรุปยาแผงเนี้ยกูเป็นคนได้กินมาไอ้เหี้ย
พิชชี่
เจอกันนะครับพี่อ้ายพี่เนมพี่
แล้วก็คลับ 25 ทองหล่อ
ผมเอาเสื้อไป
เจอา
นะคะ
ให้หลังเวทีนะ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันแอสการ์ดนะครับหนุ่มๆสาวๆนะครับฝากมา
จะให้เอาเสื้อไปให้หลังเวทีปะ ไอ
แอสการ์ดนะครับ
ฮะ
ฮะ
สาวๆเอสการ์ดเอส
จะให้เอาเสื้อไปให้หลังเวทีหรือรอเอาร้านพี่เสือ
หนุ่มๆ
รอเอามาให้หลังเวทีก็ได้
โอเคโอเค
เอสการ์ดมีสาวๆเหรอ
เฮ้ยมีดิ
แปลก
ไม่ใช
แอสการ์ดมัน่ผู้ชายไม่ใช่หรอ
ผมหมาย
ก็ผู้ชายไม่
พี่เนม ผมหมายถึงว่า คนที่เขาไปในแบบไปจุดประสงค์ร้านน่ะไป
อ๋อ
มันก็ต้องรับ
ฝากบอกเขาด้วยพี่คิดถึงเขาโอเคแค่นี้แหละ
คนไหนอ่ะ
ไม่ต้องพูดแค่นี้มึงไล่กูออกดิเร็วๆวาง
พี่เนม
มึงก็กดวางสิ
ก็ทำไงอ่ะ
กดออกอ่ะปิดอ่ะ
อะไรนะน้องข้าวเจ้าอะไรใช่ไหมพี่เนม
ปุ่มปิดอ่ะ
ปกติกูไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอวะ
น้องข้าวเจ้าปะ
อุ้ยพี่เสือบอกให้ไปแอดตลาดกัน
<laughs> เดี๋ยวนะ
จริงเหรอ
ที่ออกไงเพื่อน
กดก็ใน
มาทัน
เพื่อน
ข้างบนสุด
คนสุดเลย
ไปไม่ทันเพราะว่าเลิกดึก
เอาปิดแล้วบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ
จบ
บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณ ทุกคนที่ส่งของขวัญให้นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ
เดี๋ยว
พี่ไอ้เลิกมองผม
วันหน้าเดี๋ยวแข่งกินดีกว่าครับ
พี่ เจียครับคุณแอนนี่แม่
เออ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 
ทองนะครับ
เนาะเนาะเนาะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
ทุกคนเลยนะ
วันหน้าแข่งกินดีกว่า
เออ
แข่งกิน
ไปแล้วนะทุกคน
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
ลงลง
ครับบ๊ายบายครับ
บาย
เจอกันนะครับสวัสดีครับพี่ๆตั้งใจทำงานนะครับ
บ๊ายบายหนู
ผมขอ
ดิวครับเดี๋ยวไว้ว่างๆจะไปเด้าด้วยนะ
บายเอา อ๋อฉันออกไม่ได้
ทำไมของผมไม่เป็น อันนี้มันไลฟ์คุณ
ก็ต้องให้ทุกอ่ะ ต้องให้ออก
ไม่ให้ออกจ้าคุณโดนดักไว้หมดแล้ว แล้วทำไมมันยังสีแดงเนี่ย
ไม่แล้วออกไม่ได้จริง ปิดไม่ได้อ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริงๆอ่ะ
เจ๊ปายสวัสดีครับ
มันแบบ บอสกดออกดิ ปุ่มปิดตรงนี้แม่
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายก
ตั้งใจทำงานนะจ๊ะบ๊ายบาย
ดไม่ได้อะ
ไม่ได้ต้องให้กด
หน้ามันแดงอะไรวะเนี่ย
บอสต้องออกก่อน
กดตุ่มโอเคโอเคอ๋อนี่เป็นคนตั้งไลฟ์เหรอ
คือเมื่อกี้นี่ไม่ได้เชิญไงอยู่ดีๆก็ขึ้นมาได้อ่ะ
ของพี่เจอ่ะมันเป็นของพี่เจ
อ๋อ
ห้องแอร์ไหมโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย